ฮัลโหลครับ ผมจะถึงแล้วครับแม่ ผมไหว้อยู่ครับแม่ ไม่ต้องห่วงครับ โอเคครับ ผมรักแม่เหมือนกันนะ แค่นี้นะครับ
เฮ้ยเจเมื่อวานเราพาผู้หญิงที่ไหนมาวะ
ผู้หญิงไหนวะ
มึงตาฝาดเปล่าวะ
กูเห็นจริงๆนะเว้ยพวกมึงไม่เห็นเหรอวะ
กูไม่เห็นเห็นใครสักคนเลย มึงหลอนแดกละ
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ และขอทำให้ดีที่สุด สักวัน